สวัสดีครับผมอุ้มเองครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวรถไฟฟ้าสายสีทองกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ผ่านวันครบรอบการเปิดให้บริการครบ 2 เดือนแล้วนะครับ รถไฟฟ้าสายสีทองเส้นนี้นะครับนี่ครับ เปิดให้บริการไปเมื่อ 16 ธันวาคมปี 63 นะครับ แล้วก็เริ่มเก็บค่าโดยสารไปเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมานี่นะครับ 15 บาทตลอดสายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
กรุงธนบุรี
เดี๋ยวเราจะไปทดลองนั่งกันครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมจะได้มารีวิวรถไฟฟ้าสายสีทอง ครั้งนี้นะครับ ผมจะมาดูว่า ความขรุขระของขบวนรถในขณะที่วิ่งเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ช่วงที่เปิดให้บริการใหม่ๆเด้อ เวลาที่รถวิ่งแบบวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะมีความแบบ ขรุขระนะครับไม่ค่อยนิ่ม เท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลัง ออกจากสถานีกรุงธนบุรีของ รถไฟฟ้าสายสีลมนะครับไปยังสถานีกรุงธนบุรีของรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ วันนี้ผมมาถ่าย ผมมีความรู้สึกว่าแบบฟ้าครึ้มมากเลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมันครึ้มเพราะว่า PM 2.5 หรือว่าพายุฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมมีความรู้สึกเหมือนว่า ลมหนาวเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสถานีกรุงธนบุรีของสายสีทองนะครับ ซึ่งพอลมหนาวไม่มีแล้วเนี่ยลมมันนิ่งฝุ่นก็เลยเยอะนะครับ นี่ครับตอนนี้เก็บค่าโดยสารแล้วนะครับที่15 บาทตลอดสายนะครับเดี๋ยวเราจะกดไปที่นี่เลยครับ ครับเดี๋ยวต้องหยอดตังก่อนนะครับ ก็นี่เลย นี่ครับหยอดไปเลย รอเงินทอนสักครู่ครับ โอ้งวดนี้ โชคดีนะครับที่ผมได้บัตรของสายสีทองนะครับ วันนี้ผมมารีวิววันแรกเนี่ยผมได้เป็นบัตรลายของ BTS นะครับ นี่ครับบัตรสวยมากครับ เราก็แตะ เข้าไปได้เลยนะครับ นี่เลย ครับ ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ ครับ วัดอุณหภูมิเสร็จแล้วนะครับขึ้นไปชานชาลาเลยนะครับ นี่ครับ บันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้งวดนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ ตรงประแจสับรางนี้นะครับได้มีการ ทาสีสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหมือน สัญลักษณ์ของระบบอาณัติสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเรารอขบวนรถกันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับขบวนรถเปลี่ยนเลนแล้วนะครับ คือจะเรียกว่าสับรางก็ได้นะครับแต่มันเป็นรถไฟฟ้าแบบล้อยางนะครับ ลักษณะมันจะเหมือนรถยนต์มากกว่านะครับผมก็เลยขออนุญาตเรียกว่าเป็นการ เปลี่ยนเลนนะครับตอนนี้ก็เข้าเลน ชานชาลาหมายเลข1แล้วนะครับ นี่ครับ จะอืด นี่ครับนี่ครับเข้ามาแล้วครับ ครับ นะครับ
Attention please. This train terminates at the station.
นี่ครับตอนนี้อยู่ด้านหน้า ขบวนรถแล้วนะครับ ครับตอนนี้ประตูรถปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวรถก็กำลังจะออกจากสถานีกรุงธนบุรีแล้วนะครับ โอ้โอ้
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door area.
นี่ครับตอน นี้ ขบวนรถเพิ่มความเร็วแล้วนะ ครับ
Do not lean against fences
นี่ครับผ่านประแจสับราง
and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing.
เข้าสถานีแล้วนะ ครับ
Thank you.
เดี๋ยวเตรียมเข้าโค้งแรกนะครับ นี่ครับเข้าโค้งครับ นี่ครับนี่ครับ ยังกระตุกอยู่นะครับอุ๊ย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  ยังมีแบบโคลงเคลงบ้างเล็กน้อยนะครับ ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในขบวนรถนะครับ บรรยากาศในขบวนรถตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ายัง พอมีผู้คนนะครับ ซึ่ง ในชั่วโมงคาดว่าในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับผู้โดยสารอาจจะเต็มขบวนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นนี่ครับจอ DRM นะครับ นี่ครับตอนนี้เตรียมเข้าโค้ง แยกเป๊ปซี่นะครับ โอ้โครงเคลงอยู่ครับโครงเคลงอยู่นะครับ ตึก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 นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางเดินที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นทางเดินฉุกเฉินนะครับ ไว้กรณีสำหรับ ขบวนรถมีปัญหาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ด้านหน้าต่อนะครับ ครับ ศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่สถานีเจริญนครนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสถานีเจริญนครครับ
เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
สถานีนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่า ลงรถไฟฟ้าสายสีทองแล้วเนี่ยสามารถเดินเข้าห้างจากชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารได้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสะดวกพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานีสุดท้ายนะครับ สำหรับตัวเสียงปิดประตูนี้นะครับ คาดว่ารถไฟฟ้าโมโนเรล2สายนี้นะครับอาจจะใช้เสียงเตือนปิดประตูในลักษณะนี้นะครับ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางคลองสาน ประตูรถจะเปิดด้านขวาขอบคุณค่ะ
นี่ครับประตูรถจะเปิดฝั่งนี้นะครับคลองสาน
Next station คลองสาน Terminus Station. Doors will open on the right hand side of the train. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทาง
นะครับด้านหน้าจะเป็นโรงพยาบาลตากสิน แยกลาดย่านะครับ
Attention!
ตอนนี้เราก็ใกล้ ถึงสถานีปลายทางแล้ว
Please move inside the train away from door area.
นะครับ สถานีปลายทางคลอง สานนะครับ
Do not lean against benches and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
ในอนาคตสถานีนี้นะครับจะสามารถเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็สับรางแล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับ
เดินต่อไปอีกหน่อยก็ถึงลง
ครับผม <laughs> นี่ครับตอนนี้เข้าสู่สถานีปลายทางคลองสานแล้วนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีขบวนรถสำรองอีกหนึ่งขบวนนะครับ
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
นี่ครับถึงแล้วครับสถานีปลายทางคลองสานนะครับ
Doors will open on the right hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ